สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BlackberryRam Channel ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เนี่ยขึ้นเป็นนกหวีดนกหวีดให้ด้วยเนาะปี๊ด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  <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับเกมเกมหนึ่งที่ ผมนั้นชอบเล่นเอามากๆเลย และก็เล่นมาหลายปีแล้ว รู้ไหมว่าเกมนั้นคืออะไร ทุกคนอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหม นั่นคือเกม Player Unknown Battleground นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเกม PUBG นั่นเอง เกม PUBG เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบ Battle Royale นะครับ ที่ได้รับความนิยมมานานหลายปีแล้วนะ มีทั้งการแบบ จัดแข่ง esport ระดับประเทศระดับโลกนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะผมชอบเล่นเอามากๆเลย โดยรูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบ สี่ คนนะครับ หรือแบบ สอง คนดูโอหรือว่าแบบเดี่ยวก็ได้ โดยในหนึ่งแมตช์เนี่ยจะประกอบไปด้วยผู้เล่นทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนครับ แต่แล้วแต่โหมดการเล่นนะ แล้วเราเนี่ยก็จะลงไปด้วยแผนลงไปในแผนที่เนี่ยด้วยตัวเปล่า โดยที่ไม่มีอาวุธอะไรติดไปเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยต้องวิ่งตามบ้านตามตึกตามพื้นเพื่อที่จะเก็บปืน เก็บของแต่งปืนนะครับ เก็บยา เก็บเกราะ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยยิงกับคู่ต่อสู้ ที่เป็นกลุ่มหรือแบบมาเป็นเดี่ยวนั่นเอง แต่ณทีเนี้ยก็คือเนาะเรายิงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่จบ นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยเขาจะมีตัวกำหนดมาก็คือวง วงก็คือ Blue Zone Blue Zone เนี่ยจะค่อยๆบีบพื้นที่เข้ามาครับ เพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยที่หลบอยู่ตามมุมต่างๆเนี่ยเข้ามาไฟท์กัน เข้ามาต่อสู้กัน ใครเหลือรอดคนสุดท้ายเนี่ยก็จะชนะกินไก่ไป นะครับ ส่วนรูปแบบมุมมองในการเล่นเนี่ยก็จะมีสองแบบนะครับ จะมีเป็น เอฟ พี พี กับ ที พี พี เอฟ พี พี คืออะไร เอฟ พี พี ก็คือ First Person หรือโหมดมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะเห็นอย่างกับเราเป็นตัวละครในเกมเลย ก็คือตาเราเนี่ยจะเห็นเลย ว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับ เปรียบเสมือนว่าเราเป็นตัวละครข้างในละกัน เลยแบบ ตัวโหมดตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบสนุกตื่นเต้นแล้วก็มีความสมจริงมากกว่าโหมด ที พี พี โหมด ที พี พี ย่อมาจาก Third Person นะครับ หรือโหมดบุคคลที่สาม ไอ้เจ้าโหมดตัวเนี้ยก็คือ มันจะเป็นการมองแบบผู้สังเกตการณ์นะครับ คือเราเนี่ยจะเห็นเนี่ย เลยว่าตัวละครของเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเก็บของยิงปืน ปีนรถขับรถนะครับ เราจะเห็นหมดเลย นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง สเปคขั้นต่ำของตัวเกม PUBG ที่เราสามารถเล่นได้นะครับ สเปคขั้นต่ำมีอะไร Windows สิบ ครับ หกสิบสี่ บิต ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า สี่พันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ และค่ายแดง เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ หกพันสามร้อย หน่วยความจำที่ต้องการคือ แปด กิกครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สอง กิก ส่วนค่ายแดงเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ สอง กิกครับ DirectX เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ด นะครับ พื้นที่ว่างในการจัดเก็บตัวเกมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ กิก นี่คือสเปคขั้นต่ำนะครับที่ตัวเกมต้องการเนาะ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงสเปคแนะนำละกันที่ทางตัวเกมเขาแนะนำมานะครับ ก็จะเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หกพันหกร้อย เค ค่ายแดงเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หน่วยความจำเนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิก การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม กิก ค่ายแดง เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ สี่ กิกครับ DirectX เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ พื้นที่ว่างในการจัดเก็บตัวเกม ถ้าเป็นสเปคแนะนำก็จะเป็น ห้าสิบ กิกนั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าคอมของเราเนี่ยสเปคต่ำเนี่ยเราสามารถเล่นได้ไหมนะครับ ยังไงก็ลองหาดูได้ ตัวเกมดาวน์โหลดฟรีนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเล่นได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่อง BlackberryRam เอาไว้ด้วย และถ้าใครสนใจ RAM และ ซี พี ยู ราคาถูกและดีแนะนำเลยครับ BlackberryRam รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ